ละสายลงมันเจ้าเจ้าสิเอาวาวลงสนามก่อนแล้ว สนุงามเด้อสายใหม่บัดแจงลองมันดังเขื่อน พากะพาจะพ้นเขื่อนลงสนามออกแลนวาวก่อนแล้ว ดวงนี้ของโปรดเท่าสีแพงลำดอกเกิงต่าง ยามเจ้าขึ้นสู่ไฟตุ่มตีสนุท้องแหน่ทอน เสียงห้องห้องแหน่ดื้อคำเออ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 ให้อ้อยสาวเจ้าในคุม มีเสียงแหลม มีเสียงทุมสนุดังตุ่มแล้วตี ยุ่มแล้วตี ยุ่มแล้วตี บาดนี้แม่เอ๋ยแม่เตอเตอนี่แล้วจังตุ้มเตอเตอนี่แล้วจังตุ้มน้ำมันยุ่มแต่ละที ว่าดวงโปรดพี่นี่เสือกกะปานเด้อสายใหม่ ส่วนทางในนั้นมีสารแอบบอกบน